สวัสดีครับ บรรยากาศเต้ยลานะครับ ตอนนี้ อยู่ที่อุดรบ้านสุมเส้านะครับ รอดูแต่ละคนลงมาเป็นยังไงนะครับหมานบ่ครับหมานบ่หมานบ่ครับหมานบ่เนี่ยพี่น้องแต่ละคนสภาพหมานบ่ครับหมานบ่ลงมาแล้วนะครับบัดนี้พระเอกใหม่เฮานะครับ มาแล้ว เป็นจังไดนะครับ เต้ยล่ามือแรก
เสียงเบิดค่ะ
เสียงเบิร์ดนะครับ ผมม่วนบ่ครับสนุกสนาน
เสียงเบิดเพราะว่าไป มวนมวนมวนครับพี่น้องครับผม
นี่นะครับผม พ่อกันอีกมือใดครับนี่พ่อกันอีกมือใดครับ
พบกันอีกทีวันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ
ยี่สิบสี่ก็มา
ใช่
โอเคยี่สิบสี่
อยู่ที่อยู่ที่ไหนเอ่ยนาแกใช่ไหมหรือนาว่า
นาว่านาว่านะครับ
นาว่า
ผม
จำได้แต่หน้า
เออจังใดก็ต้องนอนหลับพักผ่อนหลาย ๆ นะครับมื้อนี้พระเอกเว้าลงพระเอกใหม่แสดงตั้งแต่มื้อเช้านะครับ
ครับ
อยู่อยู่น้ำบ่อน้ำนองเนี่ยนี่ส่งส่งน้องก่อนเตยล่าเราส่งน้องก่อนนางเอกส่งน้องก่อน
ตั้งแต่สิบโมง เอา
เออ
บอกน้ำนองแน่
น้องบอกว่ามาอีกที่วันที่ยี่สิบสี่นางเอกบานมาบอกวันที่ยี่สิบสี่
ไม่รู้
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดไม่แน่อาจจะยาวถึงสิ้นเดือน เจ้าภาพนะครับจ้างได้นะครับ มาอีกรอบคือสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดจ้างฮอดสิ้นเดือน
จ้าสิไปล้ำใส
นี่นะครับผม
ฝากน้องด้วยนะคะ ฝากน้องไม้ด้วยนะคะ
ครับ อันนี้มือเตยล่ามือแรกนะครับ ผมนี่นะครับ พีพีเป็นกำลังใจ
ยังกับเบิร์ดพี่น้องเลย
ครับผม เอา
ธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวมันก็อยู่
ครับผม ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับบรูซีบอยังแล้วนะครับ พี่น้องเดี๋ยวภาพเบิ่งบรรยากาศ
ค่ะโบจะบอกยังไงเพราะว่าน้องล่า
เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเวลาไปถอดสุดเปลี่ยนอะไรหรือสีถ่ายพีแอดมินว่าสีถ่ายเก็บไปยังบ่
ไป ว่าทางไหนใช่เป็น
อ่าโอเคครับผมเก็บไปเก็บอ่านี่เดี๋ยวขาคุณพ่อ
สวัสดีครับพ่อ
เตยล่ามือสุดท้ายนะครับผม
เวลาสุดท้าย
เสียงน้องเบิด
เสียงเปิดแล้วครับพ่อ
ก็น่าจะหมดอยู่
นี่นะครับคุณพ่อถ่ายเก็บไว้
ไปลูกชายครับ มือแรกของการเป็นหมอลำ
ครับผม
เสียงยังมีเสน่ห์ให้เอา
เสียงแหบเหมือนเดิมครับพ่อ
แหบมีเสน่ห์ลูกแหบมีเสน่ห์เป็นยังไงลูก
อ๋อวันนี้นะครับเป็นมือที่ผมอยู่จนเตยเนาะครับพ่อเนาะเป็นมือแรกนะครับตั้งแต่เริ่มจนเตยรู้สึกดีครับรู้สึกม่วนนำพี่ๆเพิ่นอยู่นะครับพี่ๆที่มาอยู่ตรง
เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งพี่ๆพระเอกคนนะครับว่าเป็นจั่งใดนะครับผมนี่ๆพระพระเอกหนึ่งอ้าวอันนี้พ่อแฟนคลับอยู่นะครับ นี่นะครับผม
สวัสดีครับเตยล่าเป็นทีเรียบร้อยครับโอ้ยเป็นไหนมวนบ่
ของซอยเลยเด้อ
เนี่ย
หนึ่งอัน
เอ่อหนึ่งลุงที่ว่า
เออ
เริ่มติดต่อกันอยู่ดิ
ได้ครับ
เจ้าก็ได้เฮ้ยนี่ว่าเขาเอินมานี่ว่าเรื่องเรื่องรถประกันคำว่ามันเนาะ
เออเพิ่นอำแฟนคลับนะครับ
เออเจ้าจังไปพูดเอาเนี่ย
ตกลงเป็นหนึ่งหยังครับนี่
ครับผม
หนึ่งหยังครับเนี่ย
อ่าหนึ่งเพชรเมืองชัย
หนึ่งเพชรเมืองไชเออเอาไปครับ
เออ
อีแม่มาหาหนึ่งหยังครับคุณพี่มาหาหนึ่งหยัง
เอาก็มาหาหนึ่งพลานใจแล้ว
เออ
เออก็ว่าแน่
แต่อันนี้เป็นหนึ่ง
เออ
ก็ได้สิไปลืม
จักหนึ่งหยังล่ะตอนนี้
เออ
เออมันหลาย
สันติตลก
อะเข้าเข้าเลยครับ เข้าได้เลยครับ นี่นะครับ ผมเพิ่นกำลังถ่ายอ๋อนี่น้องนางเอกใหม่นะครับอันนี้ น้องเอิญนะครับโอ้ไอเดียวบ่มีบ่มีครับบ่มีแล้ว
น้องแนนค่ะ นางเอกไม่โมเมนบอก
อันนี้น้อง
พี่โจ๊กหนูลืมปิดคลิปให้พี่โจ๊ก
เอ่อบ่เป็นหยังเอาปิดคลิปนี้ก็ได้ อันนี้น้องเอิญกับน้องน้องหยังก่อนนี่อันนี้น้องหยังครับนี่อันนี้น้องหยัง
อองแอนอ่ะ อองแอนอ่ะ
ฮะ
อองแอน
น้องแอนนา
อองแอนอ่ะ
น้องแอนนา
แอนอ่ะ
อ่า
อามีเอาเนี่ยอ๋ออันมืออ๋ออ๋อ
เอาสอบถามน้องเนี่ยเตยล่ามือแรกเป็นจังไหนเตยล่ามือแรกกับปากหลอกนะครับ เตยล่ามือแรกนะครับ ผม
เป็นความรู้สึกแบบไหนคะ
เออ
เพราะหนูว่าหนูตื่นเต้นมาก ๆ เลยจ้ะ
เออ มืออื่นไปบ่นี่มืออื่นไปบ่
ไปอยู่จ้ะ
อ๋อนึกว่าจะสิกลับบ้านแล้ว
อ่า สู้นะครับ สู้นะครับ ผม นี่นะครับ ผมร่วมดาวนะครับ ผม เป็นบรรยากาศ อันนี้เป็นอย่างไรโอ้ยตกใจเบิดโอ้อีหยังนี่โอ้โอ้โอ้ตายตาย
คุณสิมาหาหนึ่งลุงที่ว่าเด้อครับ
เอออันนี้หาหนึ่งหลุดที่ว่า
โอ้คันเป็น
เอาฝากติดตามผลงานน้องเนี่ยไปน้ำไปน้ำน้องเอาสัมภาษณ์น้องแล้วก็ปิดคลิปให้นะคลิปนี้
สัมผัสมาจากไหนเจ้าก็บ่เตรียมข่อยก่อนสิเอากล้อง
เอากระเตรียมมีลาสัมภาษณ์ว่ามามามือแรกเป็นนั่นเป็นนี่
ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงคะ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ขึ้นเวที
เออ
อ่า
ใหญ่ค่ะ
อ่า
แล้วคุณมีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อย เสียใจหรือร้องไห้ ไม่พอใจ หรือว่ามีความสุขยังไงบ้างคะ
เจ็บหัวค่ะ เปลี่ยนทรงผม ชุดละทรงค่ะ
ชุดละส่ง ชุดละส่งนะคะทรงผมนี้ได้จากใครคะ
เออ
เอ่อ พี่
โอ้ยฉันทำให้ค่ะ เนี่ย ใครคะ
เขานึกชื่อเธออยู่
พี่แนนค่ะ
เออเออโอ้ยอยู่ร่วมกันกับลืมซื้อกัน
นะ
กินข้าวเยอะ
วัน
เออ
วันนี้ คุณจะพูดอะไรไหมคะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่
ถ้าบอกซ่านบอกว่าอะไร
เออ
หนูบอกว่าเป็นแหม
จังไดก็ขอบคุณไอ้หนึ่งลุงที่ว่าพร้อมเด้อมื้อนี้
ๆน้องนี่อยู่กับน้องนี่อยู่กับน้อง ยิ้มยิ้มเยอะๆอย่าเพิ่งเยอะยิ้มยิ้มเยอะๆแบบไม่ต้องง่วงนอนอ่ะ
ตาบล็อกเดียวกันเลยอ่ะเพราะช่างคนเดียวกัน
อ่า เบิ่ง หน้ากับหลานครับพี่น้องครับ ลูกหนึ่งพลานชัยอ่ากับน้องอะน้องที่ยังสิรับเถอะลูก
อันน้องน้องขาดยาเล็กน้อยครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ จริงๆต้องเติมยาช่วงเที่ยงคืนผมลืมใส่ยาให้น้อง
อ่า อ๋อบ่เคยบ่เคยสอดแจ้งบ่ดีนะครับ
ครับ ครับบ่เคยอดหลับอดนอน
อ่าเมื่อยบ่ลูกเมื่อยบ่
ไปรถแห่ก็แค่สามทุ่มนะครับ
เมื่อยจักหน่อยอยู่จ้า
จังได
บ่แม่นไปร้องนะครับ ไปเต้นอืมมื้อนี้ขาลาจักหน่อย
เอา เอาเอาเดี๋ยวลูกชายฝึกต่อ โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องที่มอบให้น้องเด้อครับ
ครับน้องเอิญครับ อ่ากำลังสิรับแล้วครับพี่น้องครับบ่เคยเตยโซตายอย่างเดียว
ครับให้น้องไปไปนอนให้หลาไปนอนเด้อไปเนาะ
อ่ะไปนอนไปนอนไปนอน
เอาปิดคลิปทาง YouTube ไปนะครับ
ขอบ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 
เอา เอาบัตรนำพลก่อน
ขอบคุณนะครับ
เอาบัตรนำพลแล้วจะมาปิดคลิปสิได้น้ำกันไป
บ้านฮะ บ้านบ้านยังก่อนบ้านน้ำพ่นบ้านน้ำพ่น
บ้านน้ำพ้น เออ
อำตำบล
บัตรล้มคน
น้ำพ่น น้ำพ่นอ่าอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุบล
อำเภอ หนองวัวซอจังหวัด
อุบลราชธานี
อุบล
เอามาซอย
อุดร
หนึ่ง สอง สาม ไป
สวัสดีครับหนึ่งพลังใช้คำผุนร่วมมิตรมือนี้ควงคู่กับอันสาวน้อย
น้องเอิญค่ะมารัตพร
น้อง มารัตพรนอนไม่ค่อยอิ่มนะครับผม
เออ
เมื่อแรกพอกันอยู่อ่าบ้านน้ำพ่นนะครับตำบลน้ำพ่นอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีทีมงานคำผุนร่วมมิตรเตยโสตายน้ำกันไกลไปบ่ไกลบ่ไกลครับพอกันเด้อพี่น้องที่อ่าบ้านน้ำพ่นตำบลน้ำพ่นอำเภอ
น้องวัวซอค่ะ
จังหวัด
อุดรธานี
ปุ๊บ
ธานีอ้าวเต้ยโสตายน้ำกัน
อุดร
อุดรจอนสีแรงเจอกันครับพี่น้องมาแรงครับอ่านอนนอน
ครับปิดคลิปทาง YouTube บัดนี้อย่าฝ่านอนครับ
เออสวัสดีครับเอออืม
ปิดคลิปทาง YouTube ครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องครับ ขอบคุณอ่าแฟนคลับแฟนเพลงที่มาให้กำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณทีมงานบ้านฮักด้วยนะครับ ขอบคุณบรรดาแฟนเพลงที่มาให้กำลังแรงใจทุก ๆ ทุกคนนะครับอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวฝากไว้แน่กันแล้วกันครับคำผุนร่วมมิตรเต้ยโสตายครับฤดูกาลยังซ้ำนี่ฤดูกาลนี้ทั้งซ้ำนี่ฤดูกาลหน้าสีซ้ำใดอ้าวคอยติดตามรับชมฝากช่องด้วยนะครับคำผุนร่วมมิตรแฟนเพจแล้วก็ช่องคำผุนร่วมมิตร CHannel แล้วก็ฝากทาง TikTok น้ำพร้อมนะครับคำผุนพาม่วนอ่าได้เจอกันนะคร
ครัับ
บ
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ